สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอหลักเกณฑ์และความรับผิดทางสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายปกครองนะครับ
ความหมายนะคะ ความหมายคือความรับผิดที่รัฐกำหนดให้ผู้ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต้องรับผิดในผลที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขฟื้นฟูหรือชดใช้ค่าเสียหาย ส่วนวัตถุประสงค์หรือว่าเจตนารมณ์คือป้องกันการทำลายสิ่งแวดล้อม คุ้มครองสิทธิของประชาชน ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ผู้ก่อมลพิษต้องแบกรับต้นทุนที่แท้จริงค่ะ ต่อมาหัวข้อที่สองหลักเกณฑ์สำคัญ มีสามหลักเกณฑ์คือ หนึ่ง หลักความรับผิดชอบโดยปราศจากความผิด คือการไม่ต้องพิสูจน์เจตนาหรือว่าความประมาท สอง หลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย ผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขจัดและฟื้นฟูมลพิษค่ะ สาม หลักการป้องกันไว้ก่อน ซึ่งหากมีความเสี่ยงแม้ยังไม่ชัดเจน รัฐก็มีอำนาจสั่งมาตรการป้องกันได้ก่อน ต่อมาเป็นหัวข้อที่สามประเภทความรับผิดและความรับผิด ความผิดทางปกครอง คือมีการฝ่าฝืนแก้ไขใบอนุญาต หรือเงื่อนไขใบอนุญาต ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ และก็ไม่ทำรายงาน อี ไอ เอ ค่ะ มาตรการทางปกครองคือคำสั่งมีการสั่งระงับกิจการหรือแก้ไขปรับปรุง การปรับตามที่กำหนดกฎหมายกำหนดเอาไว้ การเพิกถอนและการระงับใบอนุญาตเมื่อผู้ประกอบการฝ่าฝืนซ้ำค่ะ
ต่อมาเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรง ในพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กฎหมายหลักที่กำหนดมาตรฐาน อี ไอ เอ และความรับผิดทางในในผิดในการฟื้นฟู ในพรบโรงงาน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นการคุ้มครองในการปล่อยมลพิษจากโรงงาน ในพรบสาธารณสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นการควบคุมเหตุรำคาญเช่นกลิ่น เสียง แล้วก็ควัน ในพรบทรัพยากรน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดมาตรฐานในการระบายน้ำเสีย รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเป็นการคุ้มครองสิทธิของประชาชนและชุมชนนะครับ ต่อมาในหัวข้อที่ห้า ผลทางกฎหมาย ทางปกครองปรับเพิกถอนใบอนุญาต สั่งปิดกิจการ ทางแพ่งก็เป็นการใช้ชดใช้ค่าเสียหายฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในมาตรา เก้าสิบหก ในพรบสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทางอาญานะครับ เป็นการจำคุกและก็ปรับในกรณีที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ กระบวนการที่หกนะครับ กระบวนการในศาลปกครอง หนึ่ง การฟ้องคดีประชาชนหรือองค์กรสามารถฟ้องคดีแทนสาธารณะได้ สอง การพิสูจน์ศาลลดภาระการพิสูจน์ให้ผู้เสียหายโดยให้ผู้ก่อมลพิษเป็นผู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ สาม มาตรการคุ้มครองชั่วคราว ศาลมีอำนาจ สั่งหยุดกิจการที่ก่อมลพิษ ได้ถอน
ค่ะหัวข้อที่ เจ็ด นะคะ เป็นแนวโน้มปัจจุบันการใช้ เอส อี เอ เพื่อป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ระดับนโยบายค่ะ การบังคับใช้กฎหมายเชิงรุก โดยการใช้เทคโนโลยีและตรวจสอบมลพิษแบบเรียลไทม์ และก็เพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบการเฝ้าระวังค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกรณีศึกษา คือโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินจังหวัด โครงการโรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหินแม่เมาะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ โรงงานไม่ได้ศึกษาก่อนที่จะจัดตั้งโรงงานค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่ใกล้ชุมชน โดยไม่มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบโดยตรง เช่น มลพิษทางอากาศ ฝุ่น และก็กลิ่น เสียงค่ะ ซึ่งทำให้ชาวบ้านศึกษาสิทธิของตนตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด และ หกสิบหก และกฎหมายสิ่งแวดล้อมรวมถึงรายงาน อี ไอ เอ และได้ร้องเรียนต่อผู้นำชุมชน รวมถึงมีการฟ้องร้องค่ะ ค่ะทำให้ศาลมีคำสั่งให้โรงงานชดเชยค่าเสียหาย และจะทำรายงาน อี ไอ เอ ทุกๆ สอง ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ